สวัสดีครับ แดงแล้วนะครับแอปเปิลของเรา นี่นะครับ นี่นะครับ อาจจะลูกน้อยไปหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันหนึ่งเป็นปีแรก สองเราก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการดูแลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ครับ เราเริ่มมีประสบการณ์แล้วนะครับ นี่ลูกนี้แตก ลูกนี้แตกเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ส่วน3ลูกนี้ก็กำลังจะแดงแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ตัวยุ่งครับ ยุ่งตลอด ผู้ช่วยครับผู้ช่วย จะต้องมาสำรวจทุกด้วยทุกเย็นนะครับ ถ้าออกมานะครับ เราก็ยังมีชุดน้อยๆอีกหลายลูกนะครับ นี่ครับ อีกหลายรุ่นนะครับนี่